สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักหลังของเดือนเมษายนนะ ก็เริ่มจากวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ นะคะ เมษายน ช่องเมดูได้ทั้งลัคนานะคะ หรือว่าจะดูราศีก็ได้ การแบ่งวันเกิดก็แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ ไม่ซีเรียส เนื่องจากเป็นดวงทั่วไปอยู่แล้ว คุณดูราศีข้างเคียงด้วยก็ได้ อันไหนที่รู้สึกว่ามัน resonate กับดวงของตัวเองที่สุดก็ยึดไปตามนั้นนะคะ จะดูดวงให้แม่นจริงๆต้องดูส่วนตัวนะคะอันนี้แนะนำดูดวงทั่วๆไปแบบนี้ก็ดูหลายๆคลิปก็ได้ค่ะ ดูหลายๆท่านนะคะ หลายๆอาจารย์ บางท่านก็อาจจะมีที่มันตรงกับดวงเรานะคะ ในบางส่วนอะไรแบบนี้เนาะ ดูหลายๆท่านนะคะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสมากการดูดวงทั่วไปอะเนาะ เดี๋ยวขออภัยนะคะ ไพ่พลิกนิดนึง เดี๋ยวเราจะเริ่มคำทำนายโดยการใช้ไพ่ tarot นะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงที่เกี่ยวกับคนที่มีประเด็นความรักอยู่แล้วนะคะ ก็คือมีคนคุย มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วเนาะ ถ้าใครยังโสดสนิทนะคะ เมย์แนะนำให้ดูดวงคนโสดสนิท ซึ่งเมย์ทำนายให้แล้วนะ แล้วก็ยังมีดวงคนรอรักเก่าก็คือคนที่เลิกเลิกลาแล้วนะคะ กับคนรักของตัวเองอ่ะมีปัญหากันแล้วเลิกกันแล้วแยกกันอยู่ไปแล้วเนี่ย สามารถดูดวงคนรอรักเก่าได้ อยากให้ดูดวงตามสถานะนะคะ เพื่อความแม่นยำนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะจากการเปิดพลังงานตัวตนของคุณมิถุน แล้วก็คนที่คุณคิดถึงนะคะ อันนี้คือตัวตนนะคะของคุณมิถุนนะ สามใบข้างล่างจะเป็นตัวตนของคู่ของคุณนะคะ หรือว่าคนที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะ เช็คท้ายสำรับนิดนึง มีไพ่คิงถือถ้วย อ่าคิงถือดาบนะคะ คิงมาสองใบเลย มีเดทกับหัวนะคะ แล้วก็มีไพ่ห้าคทา คุณสองคนโดยพื้นฐานแล้วอ่ะมีความมั่นคงชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ คือถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ชัดเจนไม่มั่นคงจริงๆอ่าไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มีธงอยู่ในใจแล้วว่า ยังไงก็อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ มีเป้าหมายเดียวกันทั้งคู่ มีความรักให้แก่กัน มีความจริงใจและมีความชัดเจนด้วย แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคหรือว่าข้อขัดแย้งระหว่างคุณสองคนที่ มันมีอยู่ในอดีตนะคะ เรื่อยมาจนถึงช่วงของปักหลังเมษาเนี้ยมันก็ยังเป็นปัญหาที่ยังแก้ไขได้ไม่ ทันทีทันใดนะคะต้องให้เวลาก่อนอาจจะต้องทนอยู่ในสภาวะอึดอัดต่อไปนะคะในช่วงของปักหลังเนาะแล้วก็มีไพ่ห้าคาถาซึ่งหมายถึงคนที่มีความพยายามนะคะที่จะรักษาความสัมพันธ์นะคะหรือในอีกในหนึ่งอาจจะหมายถึงถ้าคุณมีปัญหากันเยอะก็คือเถียงกันเองเยอะนะคะค่อนข้างที่จะใจร้อนอะไรแบบนี้นะคะเกิดเป็นปัญหาที่ต้องเถียงกันยังมีสิ่งที่ขัดแย้งหรือว่าคาใจอยู่ประมาณนี้นะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะพลังงานของคุณสี่เหรียญนะคะหมายถึงจริงๆแล้วคุณก็รู้คุณค่าในความสัมพันธ์ตรงนี้คุณไม่ได้คิดที่จะมีปัญหาแล้วก็จะเลิกกับคนรักหรือว่าคนที่คุณอยู่อยู่ด้วยไม่ใช่แบบนั้นคุณยังหวงแหนเขายังหวงแหนความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะคือเห็นคุณค่าแล้วก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ต่อไปตรงนี้คุณอาจจะบอกเขาอาจจะสื่อความหมายให้เขาได้รู้หรือไม่ก็ได้นะคะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ มีไพ่ Page of Wands ที่กลับหัวตรงนี้บ่งบอกถึงสิ่งที่เราต้องระวังเลยก็คือว่าอย่าพยายามเอาความคิดของเราเป็นหลักมากเกินไปนะคะมันมีบางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นตัวความคิดของคนที่เป็นแฟนเราหรือว่าสถานการณ์บางอย่างที่เราอาจจะต้องรอเวลาให้มันคลี่คลายไปเองหรือว่าเป็นปัจจัยอื่นๆเราไม่สามารถควบคุมได้ทุกอย่างดังนั้นไม่ถึงจะบอกว่าเอ่ออย่าอย่าพยายามทำตัวเหมือนกับเด็กที่แบบเมื่ออยากได้อะไรต้องได้ดั่งใจแบบนั้นนะคะต้องรู้จักควบคุมนะคะความคิดของเราไม่ให้เราใจร้อนจนเกินไปนะคะหรือว่าไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นผู้นำทุกเรื่องอะไรแบบนี้เนาะถ้าปรับตรงนี้ได้นะคะที่อยู่ภายในใจอ่ะมันก็จะทำให้คุณสบายใจมากขึ้นมี Knight of Swords ที่ตั้งตรงก็หมายถึงการไปข้างหน้าการมี movement ตรงนี้อาจจะเป็นส่วนที่กระตุ้นทำให้คุณใจร้อนก็ได้ที่ว่าคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนอยากจะให้ปัญหาที่มันมีระหว่างคุณสองคนนั้นจบไปอย่างรวดเร็วแต่บางทีบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัจจัยที่ว่าเราจะควบคุมได้นะคะยังไงก็ต้องเหมือนกับให้เวลาค่ะสิ่งต่างๆเขาได้คลี่คลายไปตามธรรมชาติหรือว่าอาจจะต้องรอการตัดสินใจของแฟนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะคือเรามีความอยากที่จะไปข้างหน้าอยากแก้ไขปัญหาก็จริงแต่ก็ต้องเอ่อเหมือนกับตระหนักถึงสิ่งต่างๆรอบๆตัวด้วยนะคะแต่เท่าที่เมย์มองดูเนี่ยมันก็จะมีแค่ติดปัญหาภายในใจของเราเท่านั้นนะคะที่เราอาจจะอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามใจเราแต่บางทีมันเป็นไปไม่ได้นะคะอย่างไรก็ตามพลังงานก็ยังอยู่ในระดับที่โอเคอยู่นะก็คือคุณเองก็ยังอยากที่จะไปต่อนะคะยังไงถ้าเกิดอยากไปต่อก็สื่อสารกับเขาหน่อยละกันเขาก็จะได้รู้ความรู้สึกของเรานะ พลังงานเขานะคะมีไพ่สามถ้วยที่กลับหัวบ่งบอกว่าช่วงนี้เขาก็ไม่ได้ happy นะคุณสองคนมีปัญหากันเขาไม่ได้ happy นะคะเขาเองก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันเกิดเป็น ความสัมพันธ์ที่มันดีกลับมาดีเหมือนเดิมหรือว่าอยากจะเยียวยาความสัมพันธ์ให้มันหายสนิทนะคะไพ่ The Star หมายถึงความหวังเขายังมีความหวังที่จะให้ความสัมพันธ์กลับมาดีเหมือนเดิมแล้วก็ เขาอาจจะมีความพยายามในการที่จะเยียวยาความสัมพันธ์ให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมด้วยนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่พยายามที่จะปรับปรุงตัวเองหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อให้คุณและเขาเนี่ยมีทิศทางความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกว่านี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าห่างๆกันตอนนี้ก็คืออยากจะได้กลับมาคืนดีอะไรแบบเนี้ยนะคะ มีไพ่สองถ้วยที่กลับหัวก็บ่งบอกว่าค่ะ การที่คุณสองคนแบบมีปัญหากันทำให้ไม่ได้มีสภาวะที่มันเป็นบวกเท่าไหร่ในความสัมพันธ์เนี่ยเกิดความรู้สึกที่ไม่ happy เกิดขึ้นกับเขานะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นกลับไปสู่จุดเดิมที่มันดี หรือว่าอยากเยียวยาจิตใจนะคะของเขาเองแล้วก็ของคุณนะ The Star เมย์มองว่าหลักๆอ่ะคือน่าจะหมายถึงความหวังอ่ะคือเขาก็ยังมีความหวังในตัวคุณอยู่หรือว่าในความสัมพันธ์อยู่ เหมือนกับที่คุณก็ยังให้คุณค่าเขานะคะ ก็คือจริงๆแล้วใจคนทั้งคู่อ่ะตรงกันนะไม่ว่าจะเป็นคิงถือถ้วยหรือว่าคิงถือดาบแต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้มันยังติดอยู่มันยังแก้ไขสถานการณ์ตรงเนี้ยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งคุณสองคนก็จะต้องร่วมมือกันนะฟันฝ่าตรงนี้ไปให้ได้ คือสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่เมย์บอกว่าต้องคุยกันค่ะ ถ้าคุยกันแล้วเนี่ยเข้าใจแล้วเนี่ยไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรมันก็ช่วยกันได้นะคะ มันก็รอได้นะ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะ คืออย่าต่างคนต่างอยู่คนละมุมอะไรแบบนั้น มันไม่ work นะ โดยเฉพาะคนที่เป็นคู่แต่งงานแล้วนะคะ ถ้ามีปัญหาเข้ามาในครอบครัวเนี่ย ควรที่จะคุยกันตลอดนะคะ ความเข้าใจนั้นสำคัญมาก เดี๋ยวต่อมาเราจะมาเปิดนะคะในส่วนของบทสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ในปักษ์หลังของเมษายนนะคะ คิงถือเหรียญกลับหัวนะคะ คิงถือถ้วยกลับหัวนะคะ มีสองถ้วยขึ้นมาแบบตั้งตรงนะคะ แล้วก็มีไพ่หกดาบอยู่ท้ายสำรับ แปดถ้วยนะคะ สิบเหรียญกลับหัว Empress ที่ผ่านมามีเรื่องทำให้ไม่สบายใจ ความรักสั่นคลอนนะคะ ถ้าใครแต่งงานแล้วก็ชีวิตคู่ชีวิตสมรสสั่นคลอน มีการแบบงอนกัน มีการตัดสินใจที่จะจากไปแล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปักษ์หลังเมษายนจะมีการเคลียร์กันได้ แล้วก็กลับมาลงเรือลำเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ กลับมาไปต่อนะคะในความสัมพันธ์ ไพ่คิงถือเหรียญแล้วก็คิงถือถ้วยขึ้นมากับหัวนะคะ แปลว่าคุณอาจจะต้องให้เวลานะคะนิดหนึ่งอะนะคะในการที่ว่าคุณจะกลับมาเป็นคู่ที่มีความสุขกันได้เหมือนเดิมนะคะ พลังงานมันจะเข้ามาอย่างช้าๆ ไม่ว่าจะเป็นไพ่คิงถือเหรียญหรือถือถ้วยที่กลับหัวเนี่ยบ่งบอกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแต่ว่าจะต้องเป็นมีปัจจัยด้านเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องก็คืออย่างที่เมย์บอกค่ะอย่าใจร้อนใจเย็นๆนะคะ แล้วก็คุยกันให้รู้เรื่องว่าสถานการณ์จะคลี่คลายได้เมื่อไหร่จะแก้ไขยังไงนะคะ คือเมย์ไม่อยากลงลึกมากเพราะแต่ละเคสปัญหามันไม่เหมือนกันเนาะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าใจกันแล้วมันมีธงแล้วอ่ะมันก็จะช่วยกันแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะสองถ้วยตัวนี้ก็หมายถึงการกลับมา อยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมแบบมีความสุขนะคะ การลงเอยกันการคืนดีกัน คืออาศัยแค่ความเข้าใจแล้วก็เวลาค่ะให้เวลามัน ไปตามธรรมชาติ บางอย่างเราอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้นะคะ อันนี้เมย์เน้นตรงนี้เนาะ มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณสองคนต้องอดทนนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลักๆนะ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ ยังไงก็ได้ไปต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle บ้างนะคะ สำหรับแรกจะเป็น Romance Angel นะคะ ถ้าใครดูดวงส่วนตัวเนี่ยเมย์จะใช้ไพ่ Oracle เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ เพราะว่าจะสามารถตอบคำถามแบบในเชิงลึกซึ้งได้ดีนะ ช่วงนี้คิวดวงส่วนตัวก็ประมาณไม่เกินสองวันนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันอะส่วนใหญ่เมย์จะทำให้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้ามีคิวเกินสองวันเนี่ยเมย์ก็จะปิดรับก่อนนะ แต่ช่วงนี้ยังได้อยู่นะคะ Chemistry นะคะ มีไพ่ Unrequited Love แล้วก็ True Love นะคะ เนี่ยต้องเอ่อระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการคาดหวังนะคะ ในตัวคนรักมากเกินไปนะคะ คือไม่ควรจะไปคาดหวังหรือเรียกร้องในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะให้นะคะ คือเขาให้เราได้เท่าไหร่เราก็รับมาเท่านั้น แล้วก็ให้เขากลับเท่านั้นนะ มันถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมี balance นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปเรียกร้องในสิ่งที่เขาไม่เต็มใจให้หรือว่าให้ไม่ได้เนี่ย มันเกิดความทุกข์แก่ใจเราเอง อันนี้เราต้องปรับที่ตัวเราเองเนาะ Chemistry คุณสองคนนะคะ ยังมีความรักนะคะ ยังใจตรงกันอยู่ จริงๆเคมีก็คือยังตรงกันอยู่นั่นแหละ ก็มีความเข้าใจกันในระดับหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเมย์ถึงได้บอกว่าการคุยกันถึงสำคัญนะคะ ถ้าคุยกันแล้วแน่นอนว่าเราจะเข้าใจกัน เมื่อเข้าใจแล้วต่อให้มีอุปสรรคยังไงก็ผ่านพ้นไปได้ไพ่ True Love หมายถึงความรักที่จริงใจ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีใครเข้ามาหลอกกันนะคะ ดังนั้นปัญหาในวันนี้นะคะ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณในระยะยาวนะคะ มันเป็นแค่ช่วงเวลาที่ต้องอึดอัดในช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ Angel Answer นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถาม ลองตั้งคำถามในใจได้ เผื่อหน้าไพ่จะตอบคำถามของคุณได้นะคะ ไพ่ดีมากนะคะ ใครมีคำถามนะคะ คำตอบของคุณคือ yes นะคะ in the near future ก็คือเร็วๆนี้ แล้วก็ big happy change สถานการณ์จะดีขึ้นอย่างมาก จะทำให้คุณมีความสุขอย่างมากนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีคำถามนะคะ เดี๋ยวเมย์อ่านให้เลยนะคะ ใน อนาคตอันใกล้นี้ in the near future เนี่ย มันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่ yes ก็หมายถึงการได้ลงเอยการสมหวังการแก้ไขปัญหาได้ ถ้าใครยังไม่ได้มี commitment ยังเป็นแค่คนคุยแล้วเกิดปัญหาขึ้น ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้เนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะได้ commitment แน่นอนนะคะ และคุณก็จะมีความสุขนะคะ happy ending เนาะประมาณนี้นะคะ ก็รับพลังงานบวกไว้ได้เลยนะคะ ทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณมิถุนเองหรือว่าชาวสองที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ก็ถ้าคุณรับชมครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยแล้วกันเนาะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะการแชร์นะคะ ก็จะมีผลที่ดีต่อช่องมากเลยนะคะ ก็จะทำให้มีคนเป็นสมาชิกช่องเรามากขึ้นเนาะ ก็ทำให้มีกำลังใจกับผู้อ่านนะคะ คือถ้าเกิดว่าลงคลิปแล้วมีคนดูเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นกำลังใจนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ